ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินมาตามตัวเลขแนวทาง
เอาคุณพ่อคำนวณให้สดๆเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อชัยเม็ดเดียวนะครับเลขวิ่งก็เคยผ่านนะครับ
งวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใดพ่อถึกเลขบ่จ้า
สำหรับแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
ถือ ผู้นั้นถืออยู่เนาะแต่ว่าผู้ไปซื้อทางหน้ามันบ่ถือ
ตัวเดียวไม่เคยผ่านนะครับ
จับคู่ว่าให้บ่ถือ
ผู้จับถือก็คือถืออยู่แล้วได้งวดบางหันเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยมันถือกันแล้วเนาะ
นะคะ
ไปติดตามกันนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย
ถือ ตัวหัวของเพิ่นเขาเด้นั่น
ของคุณพ่อชัยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเก้าเจ็ด เลขเก้าเจ็ดคันเขาว่าบังคับนี่บ่ได้ซ้ำตัวหัวหนึ่งหั่น
ค่ะ บ่
เขาบังคับอัน <laughs> บังคับคันบ่ซื้ออันคันบ่ซื้อบนราง คันบ่ซื้ออัน เก้ากลับกันจังซี่นะคันบ่ซื้อกลับกันเขาก็บ่ขาย
ค่ะพ่อ
เขาบ่ขายให้
ให้เพราะว่ามันเป็นเลขอัน
อืม
เลขเขาเฮ็ดจังซั่น
ค่ะ
ก็ได้กลับแล้วไปมาก็
รับเข้าสู่ช่อง
เราที่ซื้อแต่เก้าเจ็ดนะ
อืม ค่ะ
<laughs> เขาบังคับบัดนี้ซุมขายอยู่นั่น
ได้79
มาได้เจ็ดเก้าเท่าก็ได้
โอ้ ได้ย้อนเลขบังคับตัวนี้
บังคับซื้อ
จ้าพ่อ
เจ้ามือมันเฮ็ดจังซั่นเด้เขาจังซั่นมันล่างบนอีกเด้
เขาต้องให้
คันบ่ล่างบนเขาก็บ่ขายจังซี่นะ
ซื้อครบสตรีมเขาเลยตัวนี้
เจ้ามือจากขอนแก่นน่ะนะเขาว่ามันนั่นรับอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
เลขบังคับให้ซื้อ
บังคับให้ซื้อ ถูกซ้ำ <laughs> มันก็ดีเด้อหัวขวนกันว่า
ถึงจ้อยสิ
ถูกเลขบังคับว่าซั่น เวยลงมาแต่พี่บ่
แม่นค่ะ
อ่ะพ่อชัยสวัสดีครับพ่อชัย
เอาดีบ่ดี
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อชัยนะครับ โตเดียวบ่เคยผ่านนั้นบอกพ่อชัย
บ่พลาดดอกวิ่งน่ะ
ครับ
บนล่างพร้อม
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหันมันก็เข้าเก้ามาหนึ่งกับเก้าอัน เลขล่าง เลขบนบันเขาเลขวิ่งหก
เขาบนรางเนาะครับเนาะ
อืม
เขาบนล่างนี่แต่ว่าจับคู่มันนั่นพลาดเหมือนกัน
สรุปแล้ว ครับ ครับ
มันมีอยู่มันเป็น10กว่าตัวมันจะเข้าเสียวลงตัวใดเป็นบ่ล่ะ
ครับ
มันพัน เด้อห้องน้ำเพิ่นเข้าไปขังละ
จ้ะบอกเขาแล้ว ค่ะพ่อ
อ่า
สวัสดี FC อีกรอบนะคะทั้งแฟนเพจเจ๊ตังคนภูไทยนะคะแล้วก็เจ๊ตังพารวยนะคะแนวทางโชคลาภนะคะแฟนเพจแฟนช่องเนาะพี่น้องค่ะ
ดีบ่ดี
ตัวเลขของคุณพ่อก็ถือว่าเขาอยู่นะคะท่านผู้ชม
นั่นบ่พ่อที่พ่อเขียนไว้
วันนี้ก็คำนวณแบบ
ก็สินั่น
อ๋อ
สดๆเนาะพ่อเนาะ
ให้
เอาพ่อบอกเลยเดี๋ยวผมเขียนตามคำบอกครับ
เอาพ่อเว้าสู่ FC ฟังสก่อนค่ะมาใหม่เนาะ
ครับ
เลขบน วิ่งหนึ่งกับเก้า
บนวิ่ง1กับ9
พ่อให้เหลือหลายชุดบ่มึงวันนี้
ครับ สามชุด
สามชุด
อย่างละสามนี่อย่างละสามชุดนี่ล่ะเห็นเสียวหลายก็ย่านมัน
ครับ
ว่าย่านมันหลายเกินนั่นบ่ล่ะ
ครับ เอาหน่อยๆแคน
เอาอย่างละสามชุด
ให้พ่อเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง
ๆบน เด่นหนึ่ง
ลองฟังไปนะ
หนึ่ง กับเก้า
เด่นหนึ่งรองเก้านะครับ มันจะประกอดคอกันมาบ่พ่อ
อันนี้มันก็สิลางเทื่อมันก็มาอยู่นี่แหละ
บอกครับ
จับคู่เดี๋ยวพ่อ
จับคู่มันมีเอาสามตัวก่อนเนาะ
ครับ
ครับ
สามตัวมันมีอยู่สองคู่919
ค่ะ
อืม
กอดข้อกันมาอีกอันนี้919
919
รับชมอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มาด้วยนะ
เก้า
229
คะ
219
นั่น
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ รับชมที่ไหนคอมเมนต์มานะคะ
สองตัวก็19แล้ว 49
19
49
49
41
41
ตัวนี้ตารางบนใดหน้าตัวนี้ บนน่ะ
โอ้ลมเย็นสวย
มีเฉพาะบนนะครับบน
ลงหมดมือนี่มื้อ
ๆก็ลมเย็นเนาะพ่อเนาะ
ไปอยู่วัดนี่ห้อยเฮ็ดอันนั้นนี่ไปมีแต่ผู้อยากนอนน่ะอยู่หั่น
ครับ <laughs>
ค่ะ
พากันลงไปเฮ็ดอันแนวสิเฮ็ดบุญเดือนสี่ แนวมันบ่มีอันใดก็ได้สารได้หยังใส่นะ
อืม
บนหมดแล้วบ่ครับมี
ค่ะ
บนแล้วนี่บาดนี้ล่าง
เท่านี้ ล่าง
ล่างนี้4กับ6
เด่น 4
ค่ะ
เดือน4กับ6
กับ 6จักชุดพอละสามชุด
สาม สามสุด
ครับ
74แล้ว41
41โอ้มาบนมาล่างตัวนี้ 41
อ๋อตัวนี้มันเดี๋ยว เกิดอยู่นะ
ครับ
มันมี4ตัวแล้วว่า43ตัวนึง
43
ถึงสิบ่ลงก็ย้านว่ามันเข้าตัวนี้มันยากอีก
ครับ
กับ76เอา4คู่ไปเลยโหลดล่าง ยังบ่ผิด
ครับ ตามสูตร
เอาตามสูตรนะ เอาอันสูตรมันจันคือหมู่ สูตรมันมีคือกันหมดประเทศ
ครับ
จักคนบ่ได้จับถูถือผู้ถือเท่านั้น
ผู้ใดสิจับถือไผสิหมานเนาะพ่อเนาะ
จักสิหมานเท่านั้นเลข
ติโชคยุติดวง
วันละ อยากกลับกลับบ่อยากกลับเอาเลยล่ะ
ค่ะ
16นี่
บนพ่อเน้นตัวใดครับ
จักสิเอาใส่ตัวใดดีเนาะมันดีมาทุกตัวแม่ทั้งสาม
มักก็ทุกตัวเลยบ่ครับ
สิไปเอาตัวเน้นตัวใดดี
ชอบทุกตัว
เน้นซ้ำกันหมดติ
ทำกันวันนะ จังบ่เสียดายตัว ถือตัวละ200 300ก็ได้เงินแล้วเนาะ
ครับ
คันมันถือ
แน่อีพ่อว่ากัน ซื้อตัวละ200 300ก็ได้เงินแล้ว
บอกให้ซื้อคนก็บ่ซื้อดอก คันยามมันออกมาเสียดาย
ค่ะ
คนนี้เสียดายเขาว่า
ล่างมีตัวเน้นบ่ครับ
ล่างนี่74น่ะ
74
ล่างเน้น
คือว่าบ่ได้ยินพี่น้อง
เน้นชุดแรก
อากาศบ่ดีว่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เขาขึ้นอยู่ตัวบนพุ่น
แม่นบ่
เขาขึ้นลักอันซ้ายลักอันนั้นด้วยเขาแต่งใหม่
พอเดี๋ยวนะมันก็ชัดอยู่ได้แหละเนาะ พี่น้องได้ยินไหมคะใครได้ยินคอมเมนต์หน่อยใครไม่ได้ยินคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อากาศดีดีมื้อนี้
ร่มดี
แม่นค่ะ
เอาท่านผู้ชมไปใส่เหมือนนอกที่นี่
<laughs> บ่เข้าเพิ่นว่าติ
ท่านผู้ชมเฮียไปไสน้อบัดนี้
เออ
กินข้าวอิ่มแล้วง่วงนอนบ่ติ
มาเด้อมาเด้อ เลขกับเขาเด้อ79เด้อพี่น้องเด้อความฝันเด้อพี่น้องค่ะ
ฝันคักเติบอยู่เดะนั่น
เมื่อกี้อีพ่อน่ะฝันเนาะ
ฝันว่าภูสิงห์ มาได้อัน719แหม
ค่ะ
719ว่าซั่น แต่ว่างวดนี้สิไปลองอีกอยู่ว่าภูสิงห์ ฝันว่าภูสิงห์ถล่มเนาะ นึงหั้น
ฝันคักฝันแน่
โอ
งวด้นี้บ่ฝันบ่พ่อ
บ่ทันฝันเลย
ครับ
ไปลงมาพอดีเดะลงมาจากพุ่น มากลางคืนมานอนฝันเอ้า
ค่ะ
มันเลขสิออกตัวนี้อีหลีบ่ว่าซั่น
งวดที่แล้วฝัน
แม่นอีหลี ไปเข้ามันก็ไปเข้าอั่นเราจับนั่นล่ะวะ
ค่ะ
91 79แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไปกลับมันสิมันก็ถูกแล้ว
ค่ะ
ตัดไปวินสองตัวนะครับเนาะ
ได้นำตัวนั้นล่ะวิ่งนี่ วิ่งสองซุมนี้บ่พลาดจักเทื่อเดะ
ไม่เคยพลาด
4กับ 6นี่เลขล่างแฮ่งบ่ผิด
สูตร
ครับ
สูต
คำนวณไม่เคยพลาด
รคำนวณบ่เคยพลาดนี่สองตัวนี่จักสิมาตัวใดตอน4กับ6
ครับ
วันนี้พ่อก็เลยไปจับใส่เลขฝันเนาะ
บาดนี้1 กับ9 นี่1กับ 9ก็ซิงกันออกคือกัน
วันนี้บ่พ่อ
งวดนี้
อ๋อวันนี้1 กับ 9 ชิง
คือหนึ่งหันมันไป
ฟัง
กันออก
มันก็ยากเนาะไปเป็นหลักร้อยหนึ่ง
ชัดๆ
เอาคือว่าบ่ได้ยินท่านผู้ชม
หัน 6
มันเป็นอีหยังล่ะคือสิบ่ได้ยิน
มันล่มโพดอากาศ <laughs> อากาศล่ม
พ่อแม่น ไม่ได้ยินเหรอ
หันมาทางนี้ท่าน
บ่ได้ยินเลยเป็นไปได้จังได
อ่ะได้อยู่ครับได้อยู่
ได้
เอาเสนอ
ไม่ได้พอเรา
เห็น
ไม่ได้ยินเหรอ
จับเห็นหมดทุกคน
เอาห้องเฮียมาทำแต่ตัวนี้
ในลงยืนบ่43
แต่ก็ครับลงอยู่ครับ
เออ
ลงให้อยู่ครับ
นั่นน่ะ
ให้วงกลมอยู่ครับ43
อยากว่าพุ่นล่ะ
เอ้าวงกลมให้
อืม
เลขตัวนี้
43กับ 74
43
เลขล่างเด้
ที่เน้นๆ
บนบ่มีตัวเน้นบ่พ่อ
ครับ
บนนี่ก็มันเน้นก็74
74อ้าวบนนะครับ
74 ล่าง
74ล่าง
7บ่แล้ว
เอาอีก
อ๋อ
74มันมีโอ้74ล่าง74ล่าง
ครับ
ไม่ได้ยินเหรอคะแสดงว่าพ่อพูดค่อย
บนมี49 41
โอ้ยบ่ค่อยแล้วเนาะก็ส่ำนี้
19
<laughs> ดังอยู่นะครับเนาะ
เนาะ
FC คือว่าบ่ได้ยินพี่น้องข่อยคือเปิดมันคือได้ยินอยู่นี่
ก็เสียงส่ำนี้ล่ะ
เนี่ยมันก็ดังอยู่เด้อล่ะเนาะพ่อ
อ่ะ
ดังอยู่
แคปหน้าจอเด้อครับเดี๋ยวนี้เป็นแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
ให้เราถือจะได้สู้มาทุกคนนะใ
ฮะ
อืม
ห้พ่อถือ
ให้พ่อซื้อเลยบอกครับ
เนาะ
เอาให้ผู้อื่นนั่นแน่บุญธรรมเอ้ย
หาเบิ่ง
ครับ
ลายมืองามๆเตี่ย
เนาะ
อ้าว
พอสอบลายมือนี่เด้
ครับ
อืม
เดี๋ยวได้พ่อ
ให้โชคๆมันๆนะครับ
จังสิ พ่ออ้าวเออเอ็นจักหน่อยเอาเอ็นพอดีเอาโอเค
ไอ้พี่บ่หนึ่งบ่ เอา ว่างกัน โอ้ลงเพิ่น
เออโอเคเลยเนี่ยอ่ะ
เอา
เดี๋ยวเอาจังสิให้เขาซูมมานั่นละไม่ต้อง
แคปหน้าจอ
อืม
หันเอาจังสิเลย
ครับนิ่งๆเลยพ่อ
เอา
นิ่งๆเลย
อยู่นิ่งๆเลยครับ
นิ่งเลยค่ะไม่ต้องขยับเนาะให้กล้องซูมหาเอาเด้อพี่น้อง อ่ะ
แนวทางของคุณพ่อชัยนี่เด็กเมื่อยเด็กวิ่งนี่บ่เคยพลาดเด้อครับเด้อ
อืม
ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีจับใส่ได้เลยบ่พ่อชัยเนี่ย
จับใส่เลยจับใส่เลย
ครับ
เลยเก่งทั้งจับใส่
ไม่มีหลุดนะครับ ครับ
อย่าว่าบ่เห็นนะครับเนาะ
ครับ อ่า
อย่าว่าบ่เห็น
แคปหน้าจอไว้นะครับ
อ่า
ชัดปานนี้ละพี่น้องนะคะ
เลขมันมาตรงกันหลายเจ้าแท้เนี่ย
นี่ตรงยืนบ่
ครับ
191สวย
บนหนึ่ง วิ่ง1กับ9เด่น1รอง9เหรอคะพ่อ
แม่น
3ตัวจะมี919 219นะคะจับคู่ออกมาจะเป็น1949
อืม19